มีอา โคอาล่า ค่ะ ก่อนจะชมคลิปนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้หนูมีอา โคอาล่าด้วยนะคะ ไปเลยค่ะเลย นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับมีอา โคอาล่าค่ะวันนี้เราจะเกมไปแข่งขัน เกมถอดเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ วันนี้เราแข่งขันเกมถอดเสื้อผ้ากันนะคะ แข่งด้วยกัน3รอบนะคะ
ครับ
ใครแพ้จะต้องโดนทำโทษนะคะ
ครับ
โอเคนะคะ
ครับเอาเลย
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
รอบที่1ถอดเสื้อ เริ่มได้ เร็วเร็วเร็ววีอาสู้สู้สีแล้วสีเสร็จแล้ววีอาเร็วเร็วต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต่อเลยวีอาหันหน้ามาทางนี้ลูก ต่อเลยวีอาวีอาแพ้แน่เลยอ่ะวีอาเร็วเร็ววีอาเร็วเร็ววีอาที่2ชิ้นแล้ววีอาสู้สู้ลูกเร็ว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  วีอาสู้สู้
พูดจบ
ทีละตัวทีละตัวทีละตัว
เอาเลย
ทีละตัววีอาปลดกระดุมเร็วเร็วลูก
สาม
วีอาเร็วเร็ววีอา
สี่ ต่อไปตัวสุดท้าย
เหลือเสื้อกล้ามไว้เหลือเสื้อกล้ามไว้เหลือเสื้อกล้ามไว้
เอ้า เดี๋ยว
มีที่สองยังไม่ไปเลย ก็ทีชนะเย้พี่ชนะพี่อาแพ้พี่อาปลดกระดุมไม่ทัน
เย้ บอกแล้วนะถอดเสื้อจริงๆมา
พี่อาปลดกระดุมไม่ทันเอาช่วยปลดให้น้องหน่อย
อ่ะ
น้องแพ้แล้ว ปลดกระดุมให้น้องหน่อย เดี๋ยวมีอีกรอบนึงเดี๋ยวมีอีกรอบนึง
เมียต้องชนะ
เดี๋ยวยังมีอีก2รอบนะ
วันนี้จัดการได้
พร้อมกันพร้อมกัน
เดี๋ยวอีก2รอบนะอีก2รอบนะหนูต้องยอมรับผลนะลูก
พร้อมสองรอบ
ของหนูก็เก่งนะของหนูก็เพิ่ม
ของหนูเดี๋ยวหนูถอดกางเกงชนะแน่นอนเลยโอเคไหม โอเคนะเอาถอดให้หมดเลย
ถอดเสื้อไม่ได้
มาได้หมดเลย
เอาถอดออกให้หมดถอดออกให้หมด
มาได้หมดเลย ไม่จะรอ เบาชนะเลย
เอาเร็ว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 
นักถอดเสื้อตัวจริงมา
เร็วเร็วเร็วช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
เอาแขนขึ้นแขนขึ้น เอาเว้ย ไม่ต้องถอดให้มันเร็วๆชุบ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 คราวนี้ชนะบนตุกตาแน่นอน ยก
เอาไปไปไป
เรื่องอะไรลงขอดู
ไปเร็ว
อุ้ยขาเป็นหมูเลย
รอบที่2นะคะ
ครับ
โอ้ยโคก
เอ้า
รอบที่2นะคะเป็นกางเกงนะ
รอบที่สองนะคะ
โอเคนะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาเริ่ม ทีละตัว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  ทีละตัวทีละตัว มีอาเร็วเร็วมีอาเร็วเร็ว มีอาเร็วเร็ว เร็วยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด ไม่เอาออกให้หมดเร็วๆเดี๋ยวแพ้ทำหมดยังเอาไปทำหมด
โอ้ยกันดู โอ้ยเจ็บ
ก็ตียังไม่หมดก็ตีแพ้
เจ็บอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปยืนเดี๋ยวบอกไป ยืนเลย
คนแพ้นะคะ
ชนะอย่างน้อยก็ชนะหนึ่งครั้ง
เอาไปตอนนี้เสมอกันอยู่นะ รอบนี้ใครชนะนะมีรางวัลด้วยนี่ ขนม เตรียมตัวนะคะ เริ่ม เร็ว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 สู้สู้เร็ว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 ทีละชั้นนะทีละชั้นนะทีละคู่นะทีละคู่นะอย่าโกงก็สิอย่าโกงทีละคู่ทีละคู่ ทีละคู่ทีละคู่ทีละข้างทีละข้าง อย่าโกงนะอย่าโกงนะเร็วเร็วมีอาเร็วเร็วมีอา เร็วเร็ว มีอาเร็วเร็ว มีอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ชนะเย้ วันนี้แพ้ถูกทำโทษไปแล้ว มีอาได้ขนมไปเลยค่ะ
ร้อนเลยจะหมูเมีย ไม่ดีใจเลย
น่ากิน
ไม่ดีใจเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แพ้อีกแล้ว
แล้วอ่ะเราขายแพ้นี่นา
มันดู สายแพ้
ชนะอีกแล้ว
สายเมียสายชนะ อีกสายชนะ ติดตรงไหน
ดูไหนเนี่ยยา ดูไหนเนี่ย
เอ๊ะ เขายังฟังไม่ได้
สายแพ้นะคะสายแพ้ต้องแพ้ไปนะคะ
เขายังเอาไม่ได้
คนแพ้คนแพ้
เอ้ย
คนแพ้
เนี่ย
พอยัง
ไม่พอ
เอาไป ตรงนู้นเลย ไปเมียลุกดีลุกขึ้นไป ได้ขนมนะคะก็สิคนแพ้หันหน้ามาหน่อย เฮ้ยสนุกไหมคะวันนี้
สนุกไหมคะเพื่
สนุกนะครับเพื่อน
อนๆ
เอาลาเพื่อนๆเลยค่ะ
โดนที่ไลค์กันนะครับ กดไลค์
อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้หนูมีอาโคล่าด้วยนะคะ
กดติดตามให้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คนแพ้ คนชนะได้กินขนมมาก กินขนมเลยกินขนมเลย
กินหนูเลย อัน ให้ออกให้ได้ โอ้ย
แกะให้หมดได้เปล่าคะ ได้ค่ะ โอ้ว้าว